สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกินข้าวรึยังคะเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเว็บ Livebet.company เหมือนเดิมเนาะ กับทุน 2,000 บาทนะคะวันนี้ โอเค ก่อนอื่นเลยนะ จะพามาแนะนำสูตรนะคะ เป็นสูตร HACKSLOT123 นะคะ เป็นสูตรของเว็บเราโดยตรงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อัดไว้ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมนะคะ ย้ำนะคะตั้งแต่ 10 ตุลาคมนะ พอดีว่า ดองคลิปนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค สำหรับสูตรนี้นะคะใช้งานง่ายมากนะคะ user เดียวกันรหัสผ่านเดียวกันกับที่เข้าเว็บนะคะ สำหรับ ในสูตรนะคะก็จะบอกเปอร์เซ็นต์อัตราการชนะนะคะของแต่ละเกมแต่ละเกมนะ โอเค วันนี้เราจะพามาเล่นเกมอะไรดี โอเค เป็นโชคลาภแห่งคเนศนะคะ สำหรับ bet ขั้นต่ำนะคะ ก็อยู่ที่ 4 บาทนะ สูงสุดก็อยู่ที่ 400 นะคะ เราจะไปเล่นที่ bet 4 บาทก่อนนะคะอันดับแรก หมุน auto ไปที่ 10 ทีนะ กับทุน 2,000 บาทนะคะวันนี้ เรามากับทุน 2 บาทนะคะ อยู่กับเว็บ Livebet.company นะคะ สำหรับนะคะคนที่สนใจที่จะเล่นสูตรนะ สามารถแอดไปสอบถามได้ที่ @ot123 นะ ย้ำอีกทีนะคะ @ot123 นะ แค่เป็นสมาชิกนะคะ ก็สามารถขอใช้สูตรฟรีได้เลยนะ มีกลุ่มให้เข้าฟรีนะคะ ในกลุ่มก็ แตกกันเยอะมากเลยค่ะสำหรับคนที่ใช้สูตรนะ ตอนนี้เราไปที่ bet 8 บาทแล้วนะคะ bet 8 บาทกับหมุน auto 10 ทีนะคะ ตอนนี้เหลือที่ 2 ทีนะ เกมนี้ก็สามารถซื้อ feature ได้นะ ราคา feature bet 8 บาทอยู่ที่ 600 บาทนะคะ น่าจะได้ scatter 4 ตัวนะคะ โอเค scatter 4 ตัวหมุนฟรี 8 ครั้งนะ มีตัวคูณด้วยนะคะ สำหรับเว็บเรานะคะ มีสูตรให้ใช้ฟรีนะ ชื่อสูตรว่า HACKSLOT123 นะคะ เป็นสูตรใช้ฟรีนะคะ เป็นสูตรที่ใช้ฟรีนะ นี่ตัวคูณนะคะ คูณ 18 นะคะ เงินรางวัลก้อนโตนะคะ 100ไม่ใช่ 244 บาทนะคะ กับเงินรางวัลก้อนโตนะ เมื่อกี้ดูผิดนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ คลิปนี้นะ อัดไว้ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมนะคะ ได้เงินรางวัลรวมอยู่ที่ 274 บาทนะคะ เมื่อกี้นะ ตอนนี้จากทุน 2,000 นะคะ เราเหลือที่ 1,500 บาทนะคะ ไปเกมอื่นนะคะ เกมนี้ไม่แตก ตอนนี้จะพามาทัวร์สูตรสล็อตนะคะ กับเกม Question Win นะคะ มาดูกัน bet ต่ำสุดอยู่ที่ 4 บาทนะคะ เกมนี้ สูงสุดเหมือนเดิมเลยสำหรับ PG นะคะ อยู่ที่ 400 นะ เรามาเล่นที่ bet 4 บาทกันนะคะอันดับแรก หมุนรอบเดียวมาแล้ว 25 บาท ไปที่ bet 8 บาทนะคะ ไหลนะคะ ไหลต่อไหม ไม่ไหลแล้วนะคะ ได้มา 36 บาท เราซื้อ free spin ที่ bet 8 บาทไปที่ 400 บาทนะคะ scatter มา 4 ตัวแล้วนะ เรามาลุ้นตัวที่ 5 กัน ตัวที่ 5 จะมาไหม ไม่มาได้ scatter มาที่ 4 ตัว เรามาลุ้นตัวคูณ แล้วก็บวก free spin เพิ่มเลยนะคะ โอเค ตัวนี้ตัวคูณอยู่ที่คูณ 10 แล้วนะคะ คูณ 12ไหมโอเค คูณ 12 แล้วนะ ไปต่อค่ะ รอบนี้เรามาลุ้นตัวคูณนะคะ คูณ 14 แล้วค่ะ โอเค หมุนฟรี 8 รอบนะคะ กับตัวคูณ 14 นะ ไม่กล้าเสี่ยงต่อนะคะ กลัว ไม่ได้นะ กลัวตกดำนะคะ โอเค มาแล้วนะคะ 358 บาท เงินรางวัลก้อนโต ว้าว รางวัลเมกาแล้วค่ะ 358 บาทนะคะ ไหลต่อไหม ว้าว ไหลต่อนะคะ อ้าว ไหลต่อไหม ไม่ไหลแล้วนะ มาดูกันว่ารอบนี้เราได้ไปเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้รางวัลก้อนโตแล้วนะ รางวัลเมกาแล้วค่ะ กับตัวคูณ 14 นะคะ กับการหมุนฟรีแค่ 3 รอบนะ รอบนี้เราซื้อไปแค่ 400 บาทนะคะ ได้ รางวัลซุปเปอร์ก้อนโตมาที่ 1,041 บาทนะคะ จะไหลต่อไหม ไม่ไหลนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ โอเค รอบนี้เราได้มาที่ 1,444 บาทนะคะโหเลขสวยมากเลยค่ะ โอเค ไปกันต่อนะคะ ตอนนี้ได้กำไรมาที่ 600 บาทนะ เบส12 บาทนะคะ เกมนี้นะคะ scatter เข้าง่ายมากเลยนะ แต่แนะนำนะคะ ถ้าเราหมุนเองนะ เรา scatter เราไม่ต้องลุ้นก็ได้ว่าเราจะตัวคูณเท่าไหร่เราเอาเท่าที่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากเราซื้อเองอย่างเงี้ยเราสามารถลุ้นตัวคูณได้เราจะไม่เสียใจเลยเพราะว่าเราเป็นคนซื้อเองนะคะ มันไม่ได้เข้าฟรีนะ ไหลไหม ไม่ไหลนะคะ โอเค ซื้ออีกแล้ว มือลั่นนะคะ มือลั่นไปอีกแล้วตอนนี้ scatter มา3ตัวแล้วค่ะ ตัวที่4มาไหม รอบนี้น่าจะได้4ตัวเหมือนเดิมนะคะ โอเค scatter 4ตัวนะคะ หมุนฟรี8รอบ ตัวคูณคูณ8นะคะ เรามาเล่นพนันตัวคูณกันดีกว่า ตกเขียวนะคะ คูณ10แล้วนะตอนนี้ คูณ12ค่ะ คูณ14นะคะ เอา20ดีไหมคะรอบนี้ คูณ16แล้วค่ะ โอ้ฉิวเฉียดมาก คูณ18แล้วนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ โอเค รอบนี้เราได้ตัวคูณสูงสุดนะคะ คูณ20นะ ไปเริ่มกันเลย ดีไหม โอเค หมุนฟรี8ครั้งนะคะ ตัวคูณคูณ20นะ เป็นตัวคูณสูงสุดนะคะ ไหลแล้วนะ เหลือ4ครั้งแล้วนะคะ เหลือ3ครั้งนะคะ800นะคะสัญลักษณ์ Y ข้างบนมาค่ะ โอ้ 1,248 นะคะ รางวัลก้อนโตมาแล้ว ว้าว รางวัลเมกะค่ะ รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะคะ เมื่อกี้ได้มาที่ 2,048 บาทนะ กับหมุนฟรีแค่2รอบนะ ขอไหลต่อได้ไหม รอบสุดท้ายค่ะ ยังได้อยู่นะ เงินรางวัลรวมนะคะ 2,376 บาทนะคะ กับการซื้อฟีเจอร์แค่ 400 บาทค่ะ ที่ bet 8 บาทนะคะ โอเค วันนี้เราก็ได้กำไรมาแล้วนะคะ กำไร 2,400 บาทนะ จากทุน 2,000 นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเกมนี้นะคะ เป็นเกมที่น่ารักอีกเกมหนึ่งนะคะ เข้า free spin ง่ายมาก แล้วก็ถ้าซื้อฟีเจอร์นี้คือ ได้ลุ้นเยอะมากค่ะ สำหรับคนที่สนใจสูตรนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามนะคะ ได้ที่ line @ot123 นะ ก่อนจะไป โอเค ดูเกมนะคะ ก็ในตัวเกมก็จะมีอัตราการชนะนะคะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้เกมที่เล่นเมื่อกี้อยู่ที่ 97% นะคะ โอเคสำหรับนะคะ คนที่สนใจสูตรนะ อีกรอบนะคะสำหรับสูตร HACKSLOT123 นะคะ สามารถแอดมาสอบถามได้ที่ @ot123 นะคะ ไปถอนเงินกันค่ะ รอบนี้ ถอนออกไปเลย เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราถอนเครดิตก็รอเครดิตเข้านะ สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องไว้ด้วยนะ รอบหน้า คลิปหน้านะคะ จะพามาเล่นเกมไหนก็ฝากติดตามด้วยนะ อย่าลืมกันนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
I know you like it when the music gets loud. And I never want another. Come back, come back.
To me, my lover. I never want another. Bring back, bring back, bring back the summer. Bring back the summer.